น่าดันเข้าวงการเปิดใจลูกสาวตลกคนดัง สวยอย่างกับนางเอก จนหนุ่มๆนั้นอยากสมัครเป็นลูกเขย แต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา นอกจากความสวยแล้วความสามารถก็รอบด้านไม่แพ้กัน เดินตามรอยคุณพ่อคุณแม่ จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 7 ฟลุกชันนิด ลูกสาวคนเก่งของตลกชื่อดังอย่างสุเทพศรีใส โดยปัจจุบันนั้นน้องฟลุกก็กำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์ และก็กำลังจะเรียนจบแล้วนั่นเอง โดยนอกจากความน่ารักแล้วยังมีความคิดที่เป็นบวกมาก แม้ตอนเด็กๆคุณพ่อจะไม่มีเวลาให้เพราะต้องทำงานหนัก แต่ลูกสาวคนนี้ก็ไม่เคยน้อยใจ และเข้าใจคุณพ่อว่าสิ่งที่คุณพ่อทำก็คือทำเพื่อครอบครัวนั่นเอง อันดับที่ 6 ชานอนพิษกัญญา เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวทายาทตลกที่มีความสวยมากๆเลยทีเดียว สำหรับน้องชานอนลูกสาวคนสวยของกระรอกเชิญยิ้ม ที่ตอนนี้โตเป็นสาวอายุ 18 ปีเรียบร้อยแล้ว แถมตอนนี้หนุ่มบอลเชิญยิ้มเพื่อนสนิทของคุณพ่อก็พร้อมที่จะผลักดันน้องชานอนเข้าวงการบันเทิงอีกด้วย เพราะว่าน้องก็มีความสนใจทางด้านนี้อยู่เหมือนกัน และนอกจากนั้นชานอนก็เคยมีผลงานการเดินแบบ และผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโอมาแล้วด้วย อันดับที่ 5 น้องหยกน้องคิม ตลกสาวมากความสามารถอย่างส้มเช้งสามช่าที่เพิ่งเปิดตัวลูกสาวไปได้ไม่นาน โดยส้มเช้งนั้นมีน้องหยกเป็นลูกสาวคนโต และน้องคิมเป็นลูกสาวคนเล็ก และทั้งคู่ก็อายุห่างกันแค่1 ปีเท่านั้นเอง แต่ทั้งคู่ก็ฉายแววความสวยแบบสุดๆ แถมยังมีน้ำเสียงสุดไพเราะ จนตอนนี้สาวหยกก็มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว และยังได้น้องสาวมาเล่น MV ให้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้สวยกันทั้งบ้านเลยจริงๆ อันดับที่ 4 พลอยมงกุฎเพชร ลูกสาวคนเล็กของตลกมืออาชีพอย่างพ่อเท่งเถิดเทิง ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งเปล่งประกายความสวยออกมา บอกเลยว่าทายาทคนดังคนนี้ดีกรีความน่ารักไม่ธรรมดา แถมยังมีความสามารถรอบด้าน ขณะที่เธอเองนั้นก็มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งรอบด้านเลยจริงๆ อันดับที่ 3 ไบรท์หลังจากนักแสดงตลกชื่อดังอย่างบอลเชิญยิ้มได้ลงรูปอวยพรวันเกิดลูกสาวอย่างน้องไบรท์ลูกสาวคนเล็กในวัย 21 ปี ที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วยิ่งโตก็ยิ่งสวยอีกด้วย ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคณะนิเทศศาสตร์ บอกเลยว่าหน้าตาดูน่ารักสดใสไม่ธรรมดา และไม่แน่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะได้เห็นน้องไบรท์ในวงการเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 2 ใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวคนสวยของจตุรงค์มกจ๊ก ตลกชื่อดังที่นับวันนั้นยิ่งสวยขึ้น จากสาวลูกห้าวๆลุยๆ ตอนนี้สาวใบเฟิร์นโตเป็นสาวสะพรั่ง แถมยังสวยเป๊ะขึ้นทุกวัน แถมทุกวันนี้ก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ตามรอยคุณพ่อเป๊ะ โดยสาวใบเฟิร์นนั้นเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2003 แถมยังได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพอีกด้วย ตอนนี้ก็มุ่งเรื่องงานในวงการบันเทิงเต็มที่เลยทีเดียว อันดับที่ 1 หญิงรัฐา ลูกสาวคนสวยของแม่น้อยโพงาม ซึ่งต้องบอกเลยว่าความฮอตของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มีดีกรีเป็นถึงนักร้องดังและนักแสดงมืออาชีพ แถมยังโกอินเตอร์ดังไกลไปถึงต่างประเทศ จนปลดหนี้สินให้กับคุณแม่จนหมด สร้างเนื้อสร้างตัวมาจนถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่านอกจากจะสวยเก่งแล้วก็ยังกตัญญูอีกต่างหาก แต่ตอนนี้สาวหญิงนั้นไม่โสดแล้วจ้า หลังได้แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว